ถ้าสมมติเรามีปัญหาเราจะเลือกปรึกษาใครระหว่างเพื่อนสนิทหรือว่าพ่อแม่
ถ้าเอาโดยปกติถ้าเป็นตัวหนูเลยหนูจะปรึกษาเพื่อนสนิทก่อนค่ะเพราะรู้สึกว่าแบบ มันพูดได้ทุกเรื่องแบบพูดได้ทุกอย่างจริง
เรื่องไหนบ้างที่เราพูดกับพ่อแม่ไม่ได้
ๆ ก็ ปรึกษาเพื่อนเหมือนกันค่ะปรึกษากิ้งเนี่ยแหละใช่ปรึกษากันอยู่สองคน
เพื่อนสนิทครับรู้สึกว่าวัยเดียวกันน่าจะเข้าใจกัน
เพื่อนสนิทเหมือนกันครับก็ผมว่าเพื่อนสนิทจะเข้าใจเราได้มากกว่าพ่อแม่ครับ
เพื่อนสนิทเหมือนกันครับ รู้สึกว่าสบายใจกว่า
เพื่อนละกันครับ ก็ยังไม่รู้ว่าแบบมันเป็นเรื่องที่แบบควรปรึกษาใครมากกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกเพื่อนไว้ก่อนเผื่อแบบอาจจะมีความเห็นแบบระหว่างวัยที่มันตรงกันมากกว่า
ทั้งคู่ค่ะ
เพื่อนสนิทก่อนค่ะ ทั้งคู่เหมือนกันค่ะ
เพื่อนสนิทค่ะ
ขนมโปโกโร่มาให้ด้วยนะครับทั้งสี่
อาจไม่มีหนทางให้เป็นอย่างหวัง แต่อย่างน้อยก็ไม่ทำให้ผิดหวัง หากมันทำให้เจอหน้าเธอทุกวันก็พอจะรับไหว เป็นคนที่เธอไว้ใจมันก็ดีเท่าไรไม่เสี่ยงเกินไปกว่านี้